ฝืดติดแล้วติดแล้ว
ค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบจ้ะ
ปากเก้า
เฮ้ยเก๋าเดี๋ยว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 ตักตักตัก
ตักว่าตักว่าตักว่า
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอา
โอ้ย
เจ้าเกี่ยวกู
จะดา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 
บ้าน
ไหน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 
ตูนไอ้ยอด
ไม่ใหญ่ยกใหญ่ยกใหญ่ยก
เดียวแกตัก
เอาไว้อยู่ในนี้เอาไอ้มันอยู่ในนี้ไอ้มันอยู่ในนี้ปล่อยมาปล่อยมา ปล่อยมาปล่อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีครีมเรามีครีม
กิปเปอร์กิปเปอร์
มีอยู่มีอยู่
กิปเปอร์อยู่ไหนกิปเปอร์อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวไปเลย
เอาดูดูเอา
เดี๋ยวตา เร็วเร็วเอาวางก่อนวางก่อน วางก่อน
เอาเลยไปเลยสิ ไอ้นนเป๊ะเดี๋ยวปืนกันนะตรงนั้น
เนี่ยวิดีโอ
อ้าวรู้แล้ว
กี่ปลาไอ้แน่นเลยซึ่งก็ยกเลยกี่ไปแน่นไอ้แน่นดิ
แนนมาบีแม็ก
แนนแนน
ยกยกต่ำต่ำป่อต่ำต่ำป่อยาย
เออแกนี่แกนี่
นี่ก็ได้อยู่นะ
ตันเลยต้องตันเลยตูตูม
มือสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ตัวนี้
พูดเลย
เดี๋ยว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 
ไม่ใหญ่ ลงมากกว่านี้ด้วย
มีมีอีกมีอีก
เกี่ยวกุ้งไอ้แกเกี่ยวนี่
ต้องตาเลย
โอ้โหลูกเกี่ยวเกี่ยวแต่กีตาลูกก็เตะเตะกูนั่ง
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
กล้องจริงตัวใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยวดีเลยเดี๋ยวดีเลยได้กว่านี้